พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยบริเวณเชิงดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะนี่เป็นจุดแรกในการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่เชียงใหม่เลยนะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจในพื้นที่ ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากบริเวณอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก็มีประชาชนสองคนค่ะชูป้ายข้อความแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตะโกนต่อต้านการไปปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมสถานการณ์นะคะคราวนี้ไม่มีเหตุรุนแรงหรือว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุอะไรเกิดขึ้นค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะไปวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารไปรับฟังข้อเสนอการสนับสนุนแผนแม่บทโครงการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกกลุ่ม สิบ จังหวัดภาคเหนือ ช่วงบ่ายจะไปพบปะประชาชนที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติที่เชียงใหม่นะคะไปฟังรายงานสถานการณ์แนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่ก่อนจะไปติดตามการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ที่สวนกลางเมืองพิษณุโลกเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะประชาชนชาวพิษณุโลกไปฟังการปราศัยของพรรคไทยศรีวิไลนำโดยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคค่ะนายมงคลกิจปราศัยเกี่ยวกับภาระหนี้สินของประเทศไทยในปัจจุบันจากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและแผนการจัดหารายได้ของประเทศเพื่อใช้หนี้สาธารณะและนโยบายของพรรคในการจัดหางบประมาณจากการเปิดบ่อนเสรีและสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเพิ่มเงินสวัสดิการประชาชนผู้มีรายได้น้อยอสมอปพรคนพิการคนละ สามพัน บาทนะคะแล้วบอกว่าจะมีเงินช่วยงานศพ ศพละ ห้าแสน บาทเลยค่ะ